กลางกันยายนนี้ฝนตกชุกต่อเนื่องเลยนะคะ และสัปดาห์หน้าต้องจับตาอาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์วันนี้ 12 กันยายน ประเทศไทยยังมีฝนบางแห่ง ส่วนมากฝนเกิดขึ้นใกล้กับแนวร่องมรสุมค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกสะสมนะคะ ส่วนภาคใต้มรสุมที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนค่ะ จากนั้น 13-21 กันยายน บ้านเรายังมีฝนตกกระจาย มีฝนตกต่อเนื่อง อิทธิพลนั้นยังคงมาจากร่องมรสุมนะคะ ที่อาจจะเลื่อนกลับลงมาพัดผ่านทางเหนือตอนล่าง ภาคอีสานและภาคกลาง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคอีสานด้วย โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 16-20 กันยายนนี้ค่ะ คาดว่าจะมีฝนตกหนักทางภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑล และระยะนี้ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุนะคะ แต่คาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ และหย่อมตัวนี้อาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งประเทศเวียดนามได้ค่ะ
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ